เฮ้ยเฮ้ยหาย
นู่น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 
นู่นนู่น
เร็วเร็ว
โอ้
โอ้ยเยอะ ได้ลงน้ำแต่เช้าอ่ะ
เออ
โยโยไปเตรียมรับดิ อยู่ข้างล่างเนี่ย
พูดเลย ไหล
พี่ไปฝั่งนู้นเลย
ไหลตามน้ำไหลตามน้ำเลย ไหลตามน้ำเลย
โยโยไปรอรับดิไปรอดึงแขนดิ อยากเล่นน้ำเหรอ จับแขนจับแขน
โอ้ย ขึ้นได้ขึ้นได้ มันตื้นหรือเปล่าตื้นแล้ว โอ้
ปลาจริงปะวะ
ปลาดิ ปลาดิ
ปลาหรือสวะ
ปลาดิโอ้
โอ้
ปลาใหญ่เนี่ย
มันพาเข้าวังมาหรือเปล่า